มาครับวันนี้พี่กวินมาที่โลตัสปิ่นเกล้านะ นี่เรามาเจอตู้เดิมนะครับ ร้านก็ยังอยู่ที่โลตัสปิ่นเกล้าชั้น 3 นะ นี่ตู้ขนมก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ รู้สึกจะเพิ่มขึ้นมาหน่อยด้วยมั้งหรือว่าเขาอาจจะเปลี่ยนจัดรูปแปลงร้านใหม่นิดนึง อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกัน นี่ เจ้าวินนิ่งนะครับจะลองมาเหรียญแรก กด เฮ้ย เหรียญที่2นะครับดูว่าเจ้าวินนิ่งจะได้หรือเปล่า นี่มีเล้งกด
มาแล้ว
เอ้ยจิกที่เดิมเลยเหรียญที่3นะครับนี่
มันมาทางฝั่ง
ครับพี่เป้เทนน้องหน่อย
อันนี้เหรอ
ใช่เอาเนี้ยเหมือนเดิม
ฝั่งเขียวเนี่ยนะ
ใช่เอาเหมือนเดิมเลย
มันจะไม่ติดนี้เหรอ
ไม่ติดเอาตรงมุมมัน
มีการวางแผนเกิดขึ้นแล้วครับ เฮ้ย
หน่อยซ้ายหน่อย
ซ้ายอีกเอามุมนู้นดีกว่าลูกมุมสีแดงอ่ะ งับ เรามาดูพี่เป้มั้งนะครับท่านประธานเป้ของเราจะได้ขนมกลับบ้านหรือเปล่า เฮ้ยวืด